เอา black coffee หวานน้อย
สำหรับในวันนี้ค่ะกับการจัดงานในครั้ง และตามมาติดๆกับอีกหนึ่งอดีตนัก Football และโค้ชทีมชาติไทย ตำแหน่งหัวหน้าทีมผู้โน้ตจักรพันธ์แก้วพรหม พิธีนะคะให้เกียรติในการกล่าวเปิดงานในวันนี้ค่ะ
On behalf of Yuasa Battery Thailand, I am very pleased to be a part of supporting football activity for youth in all of Thailand. Propat Ot by Kun Jarun.
เป็นการผลักดันให้ลูกหลานชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ได้ฝึกฝนกันอย่างเต็มที่ในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ค่ะขออนุญาตค่ะมาอีกหนึ่งประธานอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่วันนี้ท่านจะได้มาส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกพัฒน์ออโต้นะคะหัวเฮงหลงอะไหล่ท่าม่วงค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี
เริญชัยชื่นชอบ ตัวแทนจำหน่ายยัวซ่าแบตเตอรี่ เขตจังหวัดกาญจนบุรี ที่รู้จักกันในนามร้านห้วยอบอะไหล่ท่าม่วงนะครับ กิจกรรมการอบรมทักษะด้านฟุตบอล ยัวซ่า Football Inspiration สองพันยี่สิบสี่ กับเยาวชน ตัวพัฒน์ออโต้มีความยินดีและขอให้น้องๆเยาวชนใช้โอกาสนี้ในการฝึกทักษะด้านฟุตบอลกับโค้ชทีมชาติไทยระดับประเทศ
ทำให้ได้พัฒนาในด้านอื่นๆกันไปด้วยนะคะ ส่วนในลำดับต่อไปนะคะจากโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องถือว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวมีการการรับมอบสวยงามอ่าโอเค เป็นภาพที่เป็นการร่วมมือกันอย่างดีเลยนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางโยถึงทีมโค้ชนะคะ เอาล่ะเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆปรบมือหน่อยเร็ว และในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบของ นะคะ
ขอบคุณทางบริษัทโยซ่าประเทศไทยนะครับแล้วก็ dealer ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ผู้พ่อแม่ผู้ปกครองครับที่ ที่ส่งบุตรหลานมาเรียนในวันนี้นะครับ คือโครงการนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ
นะคะว่าจะมีการส่งต่อกันอีกหนึ่งจังหวัดด้วยก็คือจังหวัดชลบุรี อ่ะน้องๆยืดตัวน้องๆยืดตัวนิดนึงเออยืดตัวนิดนึง มองกล้องมองกล้องหลักก่อนนะ
อะไรคนไม่มีบอลเลี้ยงไปนะฮะ คนไม่มีบอล วิ่งตาม นะวิ่งตามห่างประมาณไปเลยเลี้ยงไปเลยทั้งหมดเลยเลี้ยงคนไม่มีบอลวิ่งตาม วิ่งตาม วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามอย่าชนกันมองด้วยอย่าชนกัน ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็ว เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ก็ มัน น้อยน้อยน้อยครั้งมากที่จะมีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยมาที่จังหวัดของเราเนาะ โปรพาร์ทก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนร่วมที่นำกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยมาสู่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นร้านอะไหล่ที่อยู่คู่กับคนกาญจนบุรีมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
มีโครงการดีๆอย่างนี้ที่กระจายไปทั่วประเทศนะแล้วก็ สร้าง ทักษะที่ถูกต้องเทคนิคที่มันถูกต้องเนี่ยผมว่าจะจะช่วยพัฒนาได้เยอะครับ
ครับผม
ก็คือผมว่าอยู่ที่เรื่องการสนับสนุน ขององค์กรต่างๆนะผมว่าถ้าเกิดช่วย มาสนับสนุนด้านกีฬาหรือว่าอะไรต่างๆได้ที่ที่เกี่ยวกับเยาวชนที่ว่าผมว่าเป็น เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นศักยภาพของประเทศต่อไปนะครับผมว่าตรงนี้มันจะช่วย ช่วยทำให้ ประเทศเราพัฒนามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆครับครับผม
โอเคครับ
ใกล้เองบอกให้ตรงหน่อย ด้วยว่า นะน้ำหนักเท่าไหร่ยังไปริมาณเท่าไหร่
นะ ออกจากคือ เท้าข้างในไม่ใช่เท้าซ้าย เสาแรกเสาสอง หรือว่าอีกอย่างถ้าเกิดใครเริ่มเก่งแล้ว ข้างเท้านอกเราพลิกมา เห็นไหมคู่ต่อสู้มาแล้วก็ใช้ เท้าขวาบังได้ เอาพลิกก่อนเริ่ม ตรง ยอด อ่าเออมาลูก เอาก่อน ไงแล้วลูก เลี้ยวมาหน่อยเลี้ยวมาหน่อยเลือกเลย
รวมถึงผู้สนับสนุนนะคะเจ้าบ้านของเราในวันนี้ก็คือทางตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่ยัวม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะคะมีความตั้งใจที่จะจำนวน ห้าพัน บาทด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นการมอบนะคะเข้ารับมอบนะคะในวันนี้ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ งดงามอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าในวันนี้หลงอะไหล่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้มีความตั้งใจค่ะที่จะส่งมอบโอกาสดีๆแบบนี้นะคะให้กับน้องๆโรงเรียนด้วยนะคะ เอาละค่ะสวยงามอย่างยิ่งนะคะ ต้องถือว่าเป็นการสร้างการมีความพร้อมกันนะคะ กับในช่วงของการกล่าวปิดในวันนี้นะคะแล้วก็ในลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณฮิโรยุกิทาคาฮาชิ right now please welcome ปรบมือต้อนรับท่านกันอีกสักครั้งนะคะ
สวัสดีครับ เหนื่อยเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับ On behalf of Yuasa Battery Thailand, which organize Yuasa Football Inspiration E S P E S P C, I'm delighted with the result career. Yuasa Battery is rooting for you. ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ Thank you for your warm encouraging speech แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะท่านก็ได้พูดถึงนะคะมีการทักทายน้องๆน้องว่าเหนื่อยไหมนะคะวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าท่านก็มีความตั้งใจในการเรียนรู้ของน้องๆทุกคนค่ะและท่านก็ยังหวังด้วยนะคะต่างๆแล้วก็ได้มีแรงบันดาลใจนะคะไปสู่เส้นทางกีฬาฟุตบอลต่อไปอีกสักครั้งได้ไหมคะ เอาล่ะแล้วก็วันนี้ค่ะน้องๆทางทีมโค้ชของเราแล้วก็ทีมผู้ฝึกสอนค่ะขอบคุณให้กับทีมผู้ฝึกสอนหน่อยค่ะ โอ้โหต้องถือว่าตอนนี้นะคะนอกจากคำขอบคุณตรงนี้นะคะน้องๆค่ะถ่ายภาพร่วมกันดีไหมคะวันนี้จะได้ถือประกาศนียบัตรสวยๆด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะมาถ่ายผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะว่าที่เนี่ยเป็นจังหวัดที่สี่ซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งจังหวัดที่เราจะไปกันก็คือจังหวัดชลบุรีค่ะก็รวมถึงจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดสุดท้ายด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะวันนี้ต้อง ได้ด้วยกับ ยัวซ่า คลับนะคะ เขาไปติดตามกันไว้เผื่อมีอะไรดีๆกลับมาที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกจะได้ไม่พลาดค่ะ เอาล่ะน้องๆระวังระวังประกาศนียเพราะว่าเชื่อว่าวันนี้ที่น้องๆมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวน้องใจน้องนะคะแต่ใจผู้ปกครองด้วยนะคะ สดใสไว้สดชื่นเต็มที่เลย เย้ ครบไหมคะผู้ปกครองเก็บครบไหมคะครบถ้วน สองพันยี่สิบสี่ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอย่าลืม